นะคะวันนี้เราก็จะมา test นะคะรู้ได้ไงว่าน้ำนะคะที่เราดื่มเนี่ยเป็นกรดหรือเป็นด่างนะคะวันนี้นะคะตอบคำถามคนที่ถามว่า i Water ใช่ด่างไหมนะคะอ่ะเราก็จะมา test นะคะเพราะว่ามองด้วยตาเปล่าไม่รู้เราต้องใช้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะคะนี่ก็คือน้ำ i Water นะคะแล้วก็อันนี้คือน้ำบรรจุขวดทั่วไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะเทใส่ให้เท่ากันเนาะ นะคะอันนี้นะแล้วก็น้ำดื่มทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบ RO นะคะกรองง่ายกรองละเอียดสะอาดที่สุดนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำยา pH นะคะสามารถซื้อได้นะคะทำการทดสอบหรือว่าใช้กระดาษลิตมัสก็ได้นะคะเราก็จะหยดไปนะคะนี่ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่า ตารางกรดด่างนะเขาจะมีมาตรฐานการวัดการกรดด่างนะคะซึ่งถ้าต่ำกว่า 7 ก็คือถือว่าเป็นกรดนะคะลงไปนะคะจนถึง 2 3 4 นะคะแต่ว่าถ้ามากกว่า 7เขาเรียกว่าน้ำที่มีค่าความเป็น 7 เนี่ยกลางแต่ว่าสูงกว่า 7 ก็คือด่างขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเราจะมา test นะคะอันนี้เป็น ตัวมาตรฐานการทดสอบนะแล้วเราก็จะหยดไปที่แก้วนี้ นี่คือ i Water นะคะอันนี้คือน้ำทั่วไป เห็นไหมคะ สรุปนะคะก็คือน้ำ i Water นะคะหรือน้ำที่เรา test เมื่อกี้นะคะมีความเป็นด่างทีนี้นะคะด่างเนี่ยขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของแร่ธาตุนะว่ามากน้อยแค่ไหนถ้าแร่ธาตุเยอะนะคะก็จะด่างเยอะนะคะสรุปแล้ว i Water มีความเป็นด่างจากธรรมชาตินะแต่น้ำทั่วไปที่ปราศจากแร่ธาตุก็คือเป็นกรดดื่มแล้วไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่ว่าไม่ได้ส่งเสริมเรื่องสุขภาพนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นน้ำที่ปราศจากแร่ธาตุก็คือน้ำที่มีความเป็นกรดอ่อนๆนั่นเองดื่มแล้วได้แค่เรื่องสะอาดนะคะส่วน i Water ด่างธรรมชาติก็จะเข้าไปช่วยปรับ buffer หรือปรับหักล้างความเป็นกรดนะคะเพราะว่าเราจะสร้างความเป็นกรดตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินอารมณ์อากาศนะคะสารพิษสารปนเปื้อนรอบทิศทางนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าน้ำเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการปรับสมดุลกรดด่างให้กับเลือดและก็เสริมด้วยอาหารที่ได้สัดส่วนแล้วก็อาหารที่เป็นอาหารด่างยกตัวอย่างก็คือผักใบเขียวนะคะแล้วก็พวกถั่วพวกผักผลไม้ที่มีความเป็นด่างนะคะก็คืออาหารธรรมชาติจะมีความเป็นด่างนะคะเอาอาหารจากผักนะคะแล้วก็น้ำ i Water ก็จะเข้าไปปรับสมดุลนะคะอยู่ที่ว่าใครมีร่างกายที่เขาเรียกว่าใครที่มีความเป็นด่างนะคะก็จะมีความสามารถในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มีความสามารถในการขจัดความเป็นกรดออกนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะเปลี่ยนน้ำ ง่ายกว่านะคะเพราะฉะนั้นน้ำดื่มที่สามารถตอบโจทย์นะคะก็คือน้ำดื่ม i Water